สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TheTwo Channel นะครับ จะเกิดอะไรขึ้นในเกม ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก นะครับระหว่าง arsenal นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เปแอสเช นะครับหรือปารีสแซงต์แชร์แมงนั่นเองนะครับวันนี้เล่นในบ้านของ arsenal ดังนั้น 3 คะแนนต้องเน้นแล้วนะครับสำหรับอาร์เตต้าเพราะว่า โปรแกรมการแข่งขันค่อนข้างเอื้อ arsenal ด้วยนะครับในวันเสาร์ที่ 5 นะครับที่ 5 ตุลาที่ arsenal จะกลับไปเล่นในพรีเมียร์ลีกเนี่ยจะพบกับเซาท์แฮมป์ตันและได้เล่นในบ้านด้วย ดังนั้นโปรแกรมผมว่า week นี้ค่อนข้างจะเอื้อให้กับ arsenal ได้พักค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ดังนั้นผมว่าเกมนี้ใส่สุดจัดเต็มแน่นอนนะครับ แล้ววันที่พบกับเซาท์แฮมป์ตันอาจจะให้โอกาสกับนักเตะที่ยังไม่ได้มีโอกาสลงตั้งแต่ต้นเกมอย่างเซอร์ลิงอย่างตัวของกาเบรียลเจซุสด้วย ผมคิดว่าในวันเสาร์ที่ 5 ที่จะพบกับเซาท์แฮมป์ตันอาร์เซนอลน่าจะใช้นักเตะเหล่านี้ลงเป็น11ผู้เล่นตัวจริง หรือแม้กระทั่งโอกาสของวานเยลี่นะครับนักเตะดาวรุ่งที่ผมเชียร์มาตลอดนะว่าอยากเห็นเขาลงเป็น11ผู้เล่นตัวจริงสักที ก็อาจจะได้เห็นเหมือนกันนะครับก็ว่ากันไป ส่วนวันนี้สิ่งหนึ่งที่รอดูแล้วก็น่าติดตามสำหรับอาร์เซนอลนั่นก็คือตัวของเมริโนถ้าเมริโนมีชื่อเป็นผู้เล่น อยู่ในมานั่งสำรองเนี่ย ผมไม่เชื่อว่าตัวของเมริโนถึงจะหายแล้วหรืออะไรคงไม่สตาร์ทเป็น11ผู้เล่นตัวจริงแน่นอน ดังนั้นถ้ามีชื่อเป็นผู้เล่นสำรองให้กับอาร์เซนอลผมคิดว่าเขาน่าจะได้ลงในช่วงท้ายๆของเกม อาจจะสัก 10นะครับหรือ 5 นาที ผมคิดว่าเท่านี้พอนะครับถ้าให้ฝืนมากกว่านั้นไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ให้ลงไปชินกับสนามชินกับเกมกับอาร์เซนอลก่อน ผมว่ามีโอกาสเหมือนกันถ้าเราได้เห็นรายชื่อของเมริโนอยู่ในม้านั่งสำรองของอาร์เซนอล ดังนั้นผู้เล่น11ผู้เล่นตัวจริงของอาร์เซนอลก็คงเป็นดาวิดไลยานะครับคู่เซนเตอร์ก็คงคู่เดิมนะครับกาเบรียลจับคู่กับซาลิบา ขวาผมคิดว่าเป็นเบนไวท์นะครับสำหรับวันนี้นะซ้ายก็คงเป็นทิมเบอร์แล้วก็พักตัวของคาริโฟลี่ไปก่อนนะครับตรงกลางผมว่าอาจจะมีโอกาสได้พักปาเต้บ้างนะครับอาจจะส่งจอร์จินโยลงมาทำหน้าที่คู่กับเดคแคนไรส์ส่วนคนที่เดินเกมรุกแทน ตัวของโอเดกาดก็คงเป็นทอสซาในช่วงหลังๆอ่ะที่ผมว่ามาเล่นตรงนี้แทนตัวของโอเดกาด 1สิ่งที่ได้จากตัวของทอสซานั่นก็คือการจ่ายบอลผมเห็นนะครับนัดที่เล่นกับเลสเตอร์เริ่มมีการจ่ายบอลแบบ killer pass ขึ้นมาแล้วอาจจะไม่ได้ดีโอ้โหเหมือนกับนักเตะที่ไปเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกจ๋าๆอย่าลืมนะครับว่าตัวของทอสซานั้นเล่นปีกมาก่อนดังนั้นพอหุบเข้ามาข้างในเนี่ยโอกาสของเขาเนี่ย ผมว่าไอการจ่ายบอลออกบอลแบบนี้ถ้าพัฒนาได้ก็ดีเหมือนกันแต่เริ่มเห็นเหมือนกันนะครับว่าทอสซาเริ่มจ่ายบอลคมๆได้เหมือนกันดังนั้นวันนี้ แล้วสิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากช่วงหลังๆของทอสซานั่นก็คือการจบสกอร์นั่นเอง เป็นมาตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วนะครับถ้าโอกาสมาถึงเขาเป็นนักเตะคนหนึ่งในทีมอาร์เซนอลผมว่าใช้โอกาสไม่ได้เปลืองมากขนาดนั้น ไม่เปลืองเลยนะครับสำหรับตัวของทอสซามีโอกาสแล้วมักจะได้ประตูด้วยแล้วผมชอบอย่างหนึ่งว่าเวลาที่เขาอยู่ในกรอบเขตโทษหรืออยู่หน้ากรอบเขตโทษเขาจะใช้โอกาสนั้นครับ เขาจะไม่ได้เล่นยึกยักไม่ได้เล่นโอ้โหพยายามจะดึงบอลไว้ดึงคลึงบอลหาจังหวะยิง 2-3 ครั้งไม่ครับโอกาสมาถึงยิงทันทีโอกาสมาถึงยิงทันที ประตูมันเลยมาเป็นกอบเป็นกำเหมือนกันคือมีทอสซาผมว่าถ้าโอกาสบางทีเงียบๆไปจ่ายบอลไปวิ่งตึงขึ้นมาเติมโอกาสมาถึงเขายิงเข้าไปเนี่ยผมว่าอะไรจังหวะแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นในเกมนี้และคงเป็นหมากสำคัญของอาร์เตต้าเหมือนกันในเรื่องของตัวของทอสซาเอง ถ้าเขาได้เติมเกมดีๆนะครับมีจังหวะให้เขาได้เล่นน่ากลัวเหมือนกัน ตัวของทอสซาเองผมว่าเชื่อว่านะครับ ทีมที่มาเจอกับอาร์เซนอลข้อมูลในการเล่นแทนตำแหน่งของโอเดกะยังไม่ได้รู้จักเขามากขนาดนั้นหรอก ฟอร์มการเล่นก็ อยู่แล้วนะครับเห็นทอสซาเนี่ยเล่นปีกมาอยู่แล้วดังนั้นพอมาเล่นตรงกลางอ่ะคือตามตัวของทอสซาเนี่ยผมว่ายังไม่ทันหรอก ดังนั้นโอกาสเนี่ยมันเลยเยอะครับ เขาเลยมีโอกาสมากมายนะครับในการที่จะไปอยู่ในกรอบเขตโทษเองหรือแม้กระทั่งอยู่หน้ากรอบเขตโทษอ่ะผมว่าทอสซาเป็นคนหนึ่งที่น่าจะมีโอกาสในวันนี้มากเหมือนกันสำหรับอาร์เซนอล ขวาเป็นซาก้า ซาก้านี้แบเบอร์อยู่แล้วนะครับผมว่าโดนปิดตายอยู่แล้วนะครับเกมรุกของอาร์เซนอลทางฝั่งของซาก้าเนี่ยมักถูก double team ตลอดไม่ว่าจะเป็นทีมไหนนะไม่ว่าอาร์เซนอลจะเจอกับใครจะถูก double team ตลอดสำหรับตัวของซาก้า ก็ถ้าเอาตัวรอดได้ปั้นเกมให้กับอาร์เซนอลได้อาร์เซนอลก็จะเล่นได้ง่ายขึ้นส่วนทางด้านซ้ายผมว่าก็ยังคงเป็นมาร์ติเนลลี่ ตั้งแต่เกมที่แล้วนะครับกับเลสเตอร์ผมรู้สึกว่าความมั่นใจเขาเริ่มกลับมาแล้วเริ่มกลับมาเริ่มทำผลงานได้ดีให้กับอาร์เซนอลดังนั้นการลงเล่นต่อเนื่องและวันนี้ถ้าเขาทำได้ดีอีกถ้าเกิดทำประตูได้ขึ้นมาผมว่ามาร์ติเนลลี่คนดีคนเดิมของอาร์เซนอลน่าจะกลับเข้าสู่ทีมแล้วผมเชื่อว่าเขาจะลดความกดดันตัวเองลงไปได้เยอะเลยนะครับประตูที่เขาทำได้ในนัดที่พบกับเลสเตอร์ดังนั้นเดี๋ยวรอดูวันนี้กันแล้วกันนะครับว่าตัวของมาร์ติเนลลี่จะทำผลงานได้ดีแค่ไหนกับอาร์เซนอลหน้าเป้าไคฮาแวสก็คงทำหน้าที่ต่อเหมือนเดิมนะครับนัดที่แล้วทำประตูได้ด้วยวันนี้ก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะครับสำหรับหน้าเป้าไม่ได้มีปัญหาอะไรกับตัวของไคฮาแวส ดังนั้นรูปแบบเกมของอาร์เซนอลผมว่าก็คงขึงเกมเข้าใส่ปารีสแซงต์แชร์แมงที่วันนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าตัวของเปเชเองก็ไม่ได้พร้อมขนาดนั้นนะครับผู้เล่นหลายๆคนก็ไม่ได้พร้อม ดังนั้นจะมาเปิดเกมแรกกับอาร์เซนอลผมว่าไม่ใช่ ดังนั้นเปเชน่าจะเล่นเกมรับไว้ก่อนนะครับแล้วก็ใช้ตรงกลางสนามของตัวเองเนี่ยที่มีทั้งตัวของรูเบน เนเวสนะครับฟาเบียนลูอิสวิตินยานักเตะเหล่านี้สามารถที่จะออกบอลดีๆได้และคนที่รออยู่มีทั้งอาเซนซิโอนะครับแล้วก็ตัวของบาโคล่า ผมบอกเลยนะว่าบาโคล่าน่ากลัวมากนะครับสำหรับอาร์เซนอลวันนี้บาโคล่าผมว่าเร็วกว่าบาโคล่าในซีซั่นที่ผ่านมาอีก ปีที่แล้วเราเห็นบาโคล่าเล่นให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงแล้วนะครับหนึ่งคือจังหวะอาจจะยังไม่ดีมากเท่าไหร่แต่ผมรู้สึกว่าปีนี้บาโคล่าพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกแล้วมีทั้งความเร็วและจังหวะการยึกยักที่ดีดังนั้น ถ้าเบนไวท์ของอาร์เซนอลได้ลงทำหน้าที่ก็จะเจอกับตัวของบาโคล่า เดี๋ยวมารอดูกันแล้วกันนะครับว่าความเร็วของบาโคล่าจะจัดการเบนไวท์ได้ดีแค่ไหนแต่ถ้าจัดการบาโคล่าได้สำหรับอาร์เซนอลผมว่าเกมรุกของเปเชก็คงหายไปเยอะเหมือนกันถ้าไม่มีพื้นที่ให้กับบาโคล่าได้เล่น ดังนั้นสำคัญมากนะครับในเรื่องของบาโคล่าด้วยแล้วก็ตัวของอาเซนซิโอด้วยถ้าเขาเก็บบอลได้แล้วออกบอลคมๆให้กับบาโคล่านะครับหรือให้กับมิดฟิลด์ของตัวเองที่ขึ้นมาเติมอย่างวิตินยาที่เราเห็นอยู่แล้วนะครับว่าเขายิงไกลเก่งแค่ไหน ก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับสำหรับเกมของอาร์เซนอลเหมือนกันว่าก็ประมาทไม่ได้ถ้าจะถูกลูกโต้กลับผมว่าวันนี้เปเชใช้จังหวะการโต้กลับเร็วที่มีบาโคล่าที่มีความเร็วสูงนี่แหละเป็นตัวหลักในการเล่นกับอาร์เซนอลวันนี้ ส่วนอาร์เซนอลถ้าเจาะไม่ได้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างผมว่าอาร์เซนอลยังมีลูกตั้งเตะลูกฟรีคิกที่สำคัญสำคัญอยู่เราเห็นอยู่แล้วนะครับว่าอาร์เซนอลเล่นลูกตั้งเตะลูกฟรีคิกเก่งยังไง นั่นรออยู่เหมือนกันนะครับอาจจะเป็นลูกตัดสินให้กับอาร์เซนอลวันนี้ก็ได้ถ้าจังหวะ open play อาร์เซนอลอึดอัดจนเกินไปไม่สามารถเจาะได้จังหวะลูกเตะมุมลูก set piece อาจจะเป็นตัวตัดสินให้กับอาร์เซนอลวันนี้ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของสมาธิของนักเตะของอาร์เซนอลเองนะครับอย่างที่เราเห็นไปแล้วนะครับในนัดเกมที่พบกับเลสเตอร์พี่ๆในนี้ก็พูดถึงเหมือนกันคอมเมนต์พูดเหมือนกันนะครับในเรื่องของสมาธิถ้านักเตะอาร์เซนอลเสียสมาธิเมื่อไหร่ประตูก็อาจจะเสียให้กับตัวของเปเช่เหมือนกัน อย่างที่ผมบอกไปบาโคล่าน่ากลัวมากครับน่ากลัวจริงดังนั้นสมาธิในเกมต้องมีตลอดอ่ะคือถ้าพลาดแล้วบางทีอาจจะแก้ตัวไม่ได้เหมือนกันนะครับสำหรับตัวของอาร์เซนอล ก็ต้องมีสมาธิในเกมนะสำหรับอาร์เซนอลวันนี้นะแล้วก็ มาริโน เราจะได้เห็นเขาไหมเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะครับนี่คือสิ่งที่ผมรอดูอยู่หรือแม้กระทั่งตัวของวานเยลี่เองนักเตะดาวรุ่งอย่างที่ผมบอกไปผมอยากเห็นเขาลงสนามบ่อยๆ10นาที15นาทีก็ได้ค่อยๆขยับเวลาให้เขามากขึ้นไปอีก ก็ยังดีนะครับแล้วมันจะสร้างหนึ่งคือสร้างความมั่นใจแล้วก็สร้างความกระหายให้เขาด้วยเจซุสสเตอร์ลิงนักเตะเหล่านี้ผมว่า คืออาจอยากให้เวลากับเขามากขึ้นเหมือนกันนะครับสำหรับทั้งตัวของเจซุสเองหรือแม้กระทั่งตัวของลาฮิมสเตอร์ลิงด้วยเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะครับว่าอาร์เตต้าจะจัดการยังไงแต่ผมเชื่ออาร์เตต้าอย่างหนึ่ง คือตั้งแต่ผมพูดไปในเรื่องของการเสียโอเดการ์ดไปไม่มีเมริโนมีมิดฟิลด์อย่างที่เราเห็นครับมีแค่จอร์จินโยมีแค่ปาเตมีวันนั้นอะวันที่พบกับสเปอร์ไม่มีเดแคนไรซ์ด้วย แต่อาร์เตต้าก็ทำได้ครับ ผมก็ยังเชื่อมือของอาร์เตต้าอยู่ดีนะครับในเรื่องของการไม่ว่าจะเป็นการจัดตัวผู้เล่นนะครับหรือแม้ทั้งแท็กติกต่างๆหรือรายละเอียดในเกมผมเชื่อว่าอาร์เตต้าจะพาอาร์เซนอลวันนี้เอาชนะตัวของปารีสแซงต์แชร์แมงไปได้เพราะว่าวันนี้ได้เล่นในบ้านด้วยเดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันนะครับว่าอาร์เตต้านั้นจะใช้รูปแบบการเล่นแบบไหนจะเจาะเปแอสเชยังไงช่องผมไม่พลาดแน่นอนเดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันนะครับว่าหลังเกมวันนี้จะเป็นยังไงจะเจออะไรยังไงจะมีอะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันแล้วกันนะครับสำหรับแฟนๆของอาร์เซนอลก็ติดตามกันต่อไปนะครับเอาใจช่วยกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับแฟนๆของอาร์เซนอลเองและก็แฟนๆของเปแอสเชด้วยเพราะว่าวันนี้ผมว่าทั้งคู่ไม่ได้ง่ายเหมือนกันทั้งคู่แน่นอนโอกาสมีทั้งคู่เหมือนกันแต่ว่าวันนี้ผมว่าผมให้อาร์เซนอลนะในการที่จะเอาชนะเปแอสเชไปได้ก็สกอร์ว่ากันไปนะครับจะเท่าไหร่ก็ว่ากันไปหรือแม้กระทั่งพี่ๆเองนะครับคนไหนคิดเห็นยังไงยังไงมีอะไรเสริมอะไรยังไงบอกผมได้แล้วกันคุยกันสนุกสนานนะครับสำหรับ ช่องของผมเองนะครับเดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันนะครับว่าหลังเกมนี้จะสนุกสนานมากแค่ไหน เดี๋ยวรอติดตามกันครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วสามารถกดสมัครสมาชิกเป็นกำลังใจกันได้รวมไปถึงกด Super Thanks ให้กันได้เช่นเดียวกันนะครับผิดพลาดประการใดผมขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ Enjoy ครับ